ศึกมวยไทย นานาชาติ ลุมพินี World Championship Super Champ เสาร์ที่ 14 กันยายน ศึกมวยรอบเงินชโย สินเชื่อจำนำทะเบียน พิกัด 160 ปอนด์กงจักร ป.เปาอินทร์ ซ้ายอ่างทองจากอ่างทอง ฉมวกเพชร อโยธยาไฟท์ยิม มวยเข่าพันแกร่งแอนเดอร์สัน ซานติอาโก แซมบ้าจอมเทคนิคจากบราซิล โมฮัมเหม็ดแอตลาส มวยกำปั้นหนักจากโมร็อกโก ศึกมวยรอบ Global House กลางปี พิกัด 136 ปอนด์ ยอดขุนศึกเข้มมวยไทยยิม จอมศอกเมืองย่าโมจากโคราช เสือเพชรวิทยาลัยนครราชสีมา มวยสายหนักแรง ฝีมือครบเครื่องจากโคราช ยัตซีรัสซาฟี มวยจอมบูสายลุยจากโมร็อกโก โมฮัมเหม็ดเตาฟิก โมร็อกกันจอมน็อกจากโมร็อกโก ศึกไต่บัลลังก์ลุมพินี พิกัด 135 ปอนด์ มวยศอกคมบ้าดีเดือดเผด็จศึกสกสุไหงยิม จากนครปฐมดวลกับโอมาเอลอัว มวยแกร่งดีกรีแชมป์จากโมร็อกโก ศึกมวยไทยนานาชาติ ลุมพินี World Championship Super Champ สดทางช่อง8เสาร์นี้ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไป Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ เงินชโย สินเชื่อจำนำทะเบียน